สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเป็นจอยสติ๊กนะฮะไว้แปะบนหน้าจอ iPad หน้าตาเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ตัวจอยนี่คือแปะบนหน้าจอ iPad ด้วยจุกยางสุญญากาศเนี่ยนะครับ ก็คือสามารถแปะไปตรงด้านข้าง เหมาะกับการเล่นเกมควบคุมที่ มี controller ควบคุมทิศทางอยู่ อย่างเช่น พี เอส ที่เราจะ มาลองดูกันเนี่ยนะฮะ หรืออย่าง Splinter Cell ก็ดี อันนี้เราลองมาลองดูตัว พี เอส กันดูนะฮะ อ่าอันนี้ผมเล่นค้างไว้ ก็คือเราจะแปะไปตรงนี้นะฮะ ก็คือ ปุ่ม controller ตรงนี้จะเห็นอยู่นะฮะ ก็คือเราจะแปะ วางท่าไปตรง controller บนจอเลยฮะ แล้วก็กดตรงที่เป็นจุกยางสุญญากาศลงไปให้แน่นหนา นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนการเล่นเนี่ยก็คือ feeling จะยังไงก็ การใช้จอยสติ๊กที่เป็นปุ่มนูนๆออกมาเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่ดีกว่า บนการกดบนหน้าจออยู่แล้วฮะ เหมือนที่ทุกๆคนบอกว่า ยังไง เกมบน iPad หรือ iPhone ก็ดีก็สู้บนกดมันสู้บน พี เอส พี ไม่ได้ ซึ่งก็น่าจะจริงนะฮะ ทีนี้ก็คือการมีตัวนี้มาทดแทนได้ในบางส่วนเนี่ยก็ช่วยให้เล่นเกมได้สนุกมากขึ้น ข้อควรระวังของตัวนี้ก็คือ อย่ากดแบบว่าหนักมากก็เพราะว่าตัวด้านล่างเนี่ยก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ก็อาจจะเป็นเกิดริ้วรอยที่หน้าจอได้ก็ทางที่ดีควรจะ ติดฟิล์มที่หน้าจอสักนิด เมื่อไม่ให้ มัน เกิดริ้วรอยพอเราใช้ไปนานๆกับหน้าจอนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี่ฮะชื่อ Fling นะครับ เป็นจอยสติ๊ก ไว้แปะหน้าจอ iPad ไว้สำหรับเล่นเกมครับ ขอบคุณครับ